ก็ใน ยุคปัจจุบันนี้ก็ มีผู้ตั้งตนเป็น ผู้ประกาศ คำสอนของพระศาสดาไม่ว่าจะเป็น ฆราวาส หรือว่า นักบวชก็แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งที่จะสังเกตเห็นได้และก็จะขอตั้งคำถามก็คือ มักจะเป็นผู้ ขโมยธรรม นะก็คือคิดมรรควิธีของตนเองขึ้นมาว่าเนี่ยเป็นวิธีที่ลัด สั้นตรงนะเป็นมรรควิธีที่ง่ายที่จะเข้า มรรคผลนิพพาน นะเช่นบางกลุ่มก็จะสอนให้ เอาจิตดูจิต แต่หารู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้พระศาสดาทรงสอนไว้หมดแล้วนะในสติปัฏฐานทั้งสี่นี่เองก็คือ เป็นผู้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้นะ เป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่นะ เป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่ เป็นผู้ตามเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำนะแม้แต่เรื่องการดูจิตเนี่ยพระองค์ก็ได้สอนไว้อยู่แล้วนะ แต่บางกลุ่มเนี่ยก็จะมุ่งสอนแต่อย่างนี้อย่างเดียว นะ ไม่ยอมปูพื้นฐานเพื่อให้มหาชนได้เข้าใจแล้วก็พยายามจะทิ้งคำสำคัญที่พระศาสดา นะตรัสไว้ นะไม่ว่าจะเป็นคำว่าสติหรือสมาธิ นะ ไม่ใช้คำนี้นะ ก็ไปใช้คำอื่น นะ พระศาสดานะ บัญญัติสิ่งเหล่านี้ถามว่าถ้าเราไม่ทรงจำคำเหล่านี้เนี่ยถามว่าในรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย ยุคต่อไปเนี่ย จะสามารถที่จะทรงจำคำของสาวกเหล่านี้ที่บัญญัติขึ้นมาใหม่ได้หรือไม่ถ้าเราไม่ทรงจำคำสอนของพระศาสดาซึ่งแม้ในสมัยพุทธกาลพระองค์ก็ บอกให้ภิกษุนี้ย่อมเล่าเรียนธรรมคือสุตตะเคยยะเวยากรณคถาอุตาน อิติวุตกะชาตกะอภูตธรรมเวทละธรรมเหล่านั้น เป็นธรรมอันภิกษุฟังเนืองๆคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น นะเธอมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ย่อมเข้าถึงเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง บทแห่งธรรมย่อมปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขอยู่ในภพนั้น สติบังเกิดขึ้นช้าแต่สัตว์นั้นย่อมบรรลุคุณวิเศษเร็วพลัน นะเห็นไหมว่าการทรงจำเนี่ย สุตตะที่พระองค์ตรัสไว้เนี่ย นะก็จะเป็นเหตุให้เกิดการ บรรลุธรรมในภพหน้านั่นเอง อันนี้คือ นะหนึ่งในเหตุนะแห่งการบรรลุธรรม นะ เหตุแห่งการบรรลุธรรม นะ ก็คือผลและอานิสงส์ใหญ่นะแห่งการเล่าเรียนธรรมคือสุตตะเคยยะเวยากรณะที่พระองค์ได้ตรัสไว้ นะ เพราะฉะนั้นควรจะให้เครดิตพระศาสดานิดหนึ่งนะถ้างั้นเราจะกลายเป็นผู้นะ เนรคุณต่อพระศาสดา คิดคำบัญญัติขึ้นมาใหม่โดยพยายามจะละเลย คำสำคัญ นะถ้าเราไม่สอนเรื่องทานศีลและภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญาแล้วเนี่ย จะไปสอนแต่เรื่องของการดูจิตอย่างเดียวเนี่ยเอาจิตดูจิตอย่างเดียวเนี่ย นะ ไม่สอนเรื่องอริยสัจสี่เนี่ยนะ เหตุเนี่ย แห่งความทุกข์เนี่ยก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย อะไรเป็นทุกข์อะไรเป็นเหตุเกิดทุกข์อะไรเป็นความดับทุกข์ อะไรเป็นมรรคและปฏิปทาให้ถึงความดับทุกข์เนี่ย นะคำว่าทุกข์นี่คืออะไร ไม่สอนเรื่องขันธ์ห้าเนี่ย ก็คือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย แล้วไปมุ่งสอนอย่างเดียวเลย แล้วจะทำให้หลุดพ้นจากอาสวะหรือนิพพานได้เนี่ย ก็ คงไม่ต่างกับอะไรที่พระศาสดา นะเปรียบไว้เหมือนช้างป่า กับกระต่ายป่านั่นเอง นะ กระต่ายป่าเห็นช้างป่าลงเล่นน้ำอยู่ นะ ด้วยความสนุกสนานนะ แล้วก็คิดในใจว่านะ ช้างจะเป็นอะไรไปเราจะเป็นอะไรไปถ้าลงเล่นน้ำก็โดดลงน้ำนะ เป็นไงกระต่ายป่าก็ถูก กระแสน้ำพัดป่าไปก็คือจิตจะจมลงหรือจิตจะฟุ้งซ่านนั่นเองก็คือ ก็จะเป็นลักษณะที่ พัดหลงไปสู่มิจฉาทิฏฐินั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นการฝึก ในธรรมวินัยของพระศาสดานี่ก็จะต้องเป็นไปตามลำดับ เปรียบพระองค์เปรียบเหมือน มหาสมุทรที่พระองค์ สนทนากับจอมอสูรแห่งมหาสมุทร นะ ว่าความอัศจรรย์ของมหาสมุทรเป็นอย่างไรนะ ที่พวกอสูรเห็นแล้วจึงอภิรมย์อยู่ อสูรก็บอกว่ามหาสมุทรก็คือ1 ใน 8 ข้อ มหาสมุทรลาดลุ่มลึก ไปโดยลำดับ ไม่ได้โกรกชันเหมือนเหวนะอันนี้เป็นความอัศจรรย์ประการที่หนึ่งที่พวกอสูรเห็นแล้วจึงอภิรมย์ พระองค์ก็ทรงเปรียบเหมือนธรรมวินัยของพระศาสดาย่อม ลาดลุ่มไปตามลำดับนะก็คือต้องมีการศึกษาตามลำดับมีการกระทำไปตามลำดับ ก็ต้องมีการปฏิบัติไปตามลำดับนั่นเองในที่นี้ก็คือเรื่องของ ทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญา นะเพื่อให้เกิดความเข้าใจก่อน นะเพราะฉะนั้นการที่ บรรดาสาวกรุ่นหลังเนี่ยนะศึกษาแล้วนะ ก็พยายามจะตั้งตน เป็นครูบาอาจารย์ นะประกาศธรรม ของพระศาสดา แต่พยายามทอดทิ้งคำสำคัญของพระศาสดาที่ตรัสไว้มีบรรจุอยู่ในพระไตรปิฎกนะ สมาธิสติปัญญาต่างๆอินทรีย์ห้า ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นกำลัง ไม่ปูพื้นฐานเหล่านี้ก่อน นะสอนเอาง่ายนะบอกว่ามรรควิธีที่ง่าย นะ ก็จะมีโอกาสที่จะพลัดหลง ไปสู่มิจฉาทิฏฐินั่นเองนี่ก็ นะขอตั้งคำถามสำหรับผู้ที่เข้าไปศึกษาก็ คงจะต้องใช้ปัญญา เพราะฉะนั้นก็จะต้องเสียเวลาเปล่านะใจเย็นๆนะคำสอนของพระศาสดาเมื่อได้รู้แล้วเนี่ย ควรจะพิจารณาให้รอบคอบให้แยบคาย ค่อยๆศึกษาไปตามลำดับปฏิบัติไปตามลำดับนะไม่สูญเปล่านะอย่ารีบร้อน เห็นว่าเป็นมรรควิธีที่ง่ายนะตรงกับจริตของตน นะ ยิ่งมีครูบาอาจารย์มาทักทายว่าการปฏิบัติ ด้วยการดูจิตเนี่ย แล้วก็มาทำนายว่าเนี่ย จิตคนนี้หลุดพ้นแล้วจิตคนนี้ยังไม่หลุดพ้นเนี่ย เป็นการอวดอุตริหรือไม่นะ ไม่มีใครรู้ได้นะนอกจากพระศาสดาหรืออรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า